สอนเปิดกราฟิก Roblox ในมือถือให้เหมือนคอมจะต้องทำยังไงเชิญรับชมได้เลย โอเคค่ะก็กราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะคะวันนี้น้องเบนก็จะพาทุกคนมาทำให้กราฟิกเหมือนในคอมนะคะทุกคนสามารถทำตามน้องเบนได้เลยนะคะไปดูกันตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นจอน้องเบนแล้วนะคะทุกคนกดตามน้องเบนได้เลยโอ้น้องเบนลืมบอกรุ่นที่น้องเบนใช้คือ Redmi สิบนะคะตระกูล Xiaomi Poco Redmi ทำตามน้องเบนได้เลย ส่วนรุ่นอื่นๆเดี๋ยวน้องเบนจะมาสอนที่หลังนะคะ ทุกคนปรับค่า ดี พี จำน้องเบนได้เลยนะคะคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ โอเคค่ะเดี๋ยวเราลองเข้าเกมกันเลย อาจค้างค้างหน่อยนะคะพอดีน้องเบนกดความละเอียดวิดีโอเยอะไปหน่อย นี่นะคะก็จะสวยแบบนี้เลย หากชอบวิดีโอนี้น้องเบนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ น้องเบนต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย